สวัสดีครับอยู่กับแม็คคันเร่งจมครับผมนะครับ วันนี้เราก็จะไป วิ่งข้าวโพดนะครับผม ดูก่อนบางทีก็จะไปวิ่งอ้อยนะมี2อย่างนะครับที่ แถวโคราชนะครับ ดูก่อนคิดดูก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะเอารถเก๋งไปด้วยนะครับรถเก๋งอีกคันหนึ่งก็จะเอาไปรถผมนั่นเอง ได้ให้วัยรุ่นจยดัยขับไปให้นะ ไป ฮะ
ครับผม
ไปไง
ครับพรุ่งนี้ผมทำงานครับ
เอาเสื้อผ้าไปกี่ชุด
ชุดเดียวไม่ได้อาบปูยังไม่ได้ล้างเลยนี่
กระโปรงยังไม่ล้างเหมือนอารมณ์
ไปคือรถ
ไม่
เจอกันครับ FC ครับ
แล้วก็ให้ช่างฟองขับไปให้ด้วย
เงิน
ฮะเงินทำไมไม่ต้องเติมอันนี้เข้าใจไหมว่า คือคันนี้น่ะ1,000 กิโลเมตรต่อลิตร
ก็มากันเลย โอเควะ
ไม่เอาเข็นนะไม่เอาเข็นนะ
โอ้ยระดับนี้ไม่ต้องเข็น
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไปสองคนช่วยกันเข็น
ดีดิช่วยกันเข็น
ไปติดสายอีกเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อยจอดเลย
ขายเลยขายซื้อมอเตอร์ไซค์
ขายชิว
ไป
ไป แล้วก็ไม่เจอ นะไม่เจอ ไม่อยากเจอ
ไม่เจอก็ไปพูดไปเมือง
ไอ้เฮ้ยครับ
ไปครับ
ขึ้นรถโดยสารขับนะกลับนะ
เออ
รถโดยสารกลับนะ ว่าไงนี่ 1,000 กิโลต่อลิตร
ไปแล้วไอ้เหี้ย
งั้น เมื่อกี้นะครับผมนะครับมีเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะครับ โอ้ พอดีจะไปโคราชนะครับเอารถกลับบ้านไปวิ่งงานเขาบอกว่าไม่ต้องแล้ว ก็เลยสงสัยต้องม้วนหัวรถกลับคืน ยับนะ ยังไงเนี่ยเรา เสียเสร็จเลยว่าจะไปหาเด็กด้วย
มึงเอารถกลับบ้านเลยเดี๋ยวกูจะไปเมืองไกลพูดกลับไปเมือง
ดี ได้ จัดไปวัยรุ่น
กลัวแล้วตอนขับข้าว จบเลย
จบแล้วชีวิตไม่มีอะไรแล้ว หยับ ไปกินไหนนี่กินก๋วยเตี๋ยวดิ
กินก๋วยเตี๋ยวมึงเอาสิล้อไปนะ
เฮ้ยเอาที่รอเนี่ยเอารถเก๋งไป
เอาจอดไว้ตรงนี้กัน
จอดไว้บ้านเนี่ย ไม่อยากหรอก จอดไว้อู่ก็ได้ อ่ะเดี๋ยวไป
ไป
กินอันนั้นกันดีกว่าป่ะ
ไปกินข้าวดีกว่าไปมึงโอ้
เสียระบบหมด
เสียระบบหมดเลยนี่
ครับ นี่วัยรุ่นจยดัยขับรถมาถึง ร้านยางนะครับ เอารถไว้ร้านยางนี่แหละที่บ้านใกล้ๆบ้านตรงนี้ครับ เดี๋ยวไปหากินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าครับหมดอารมณ์ครับผม ไม่ได้ย้ายไปไหนเลยครับผมนะครับ ว่าจะไปวิ่งงานทางนู้นก็บอกว่าโอ้ยงานก็ ร่อยรอเหมือนกันนะครับผมนะครับแย่นะครับ ใครมีงานแนะนำมาครับผมนะครับ จัดไปครับวัยรุ่นนะครับ เดี๋ยวไปหากินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าครับ นี่คือร้านยางนะครับ ที่บ้านสี่เหลี่ยมนะครับใกล้ๆหมู่บ้านผมนี่แหละ ไม่ไกลเท่าไหร่ อ่ะ หากินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าเดี๋ยวขากลับเรามาเอารถนะครับผม ไป วันนี้ก็มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผม นะครับก็ ยังไปไม่ถึงโคราชนะครับ
เฮ้ย เอาไปเลย
นะครับนี่เสียตอนเฮ้ยอันนี้มันคุ้นๆนะเราอะ ฮะ
ทำไมครับผมชิวอะครับ
ใครเนาะนี่เนาะ
สวัสดีครับ อันนี้เพื่อนครับเพื่อนร่วมงาน
เอ้ย อ๋อ เอ้ยยัง ก็ วัยรุ่นจยดัยนะครับ
น้อยแอมครับ
ขับรถไม่เก่งไม่ถึงเลยโคราชเนี่ย แวะอย่างเดียว
ไม่ถึงทำไมเขาไม่ให้มึงไป
ฮะ
เขาไม่ให้มึงไป
เออ อันนี้ก็เลยมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับอยู่ที่นางรอง ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ
ตัวลง
โตรุ่งตรงไหนวะ อันนี้ตลาดนัดวันที่7ใช่ไหม
เมื่อก่อน
เมื่อก่อนเป็นเงี้ย เสียตอนแวะบ่อยครับนึงก็จะเป็นบกสนะครับข้างทางนั้น เสียตอนแวะบ่อย
ไม่ครับ
อ่ะรูปหน้าปกได้แล้ว <laughs> รูปหน้าปกคลิป
มึงเอาไปลงนะยึดเมียกูด่านะ
เอา เดี๋ยวครับ อะไรครับเนี่ยมาเจอได้ไงเนี่ยเอ้ยเสียพุทธเอาแล้ววะ แจ๋วเลย ตอน วัยรุ่นจะได้มานี่เร็วมานั่งก่อน
เปลี่ยนกูอีก
เออไอ้หมอนี่ มันไหลดีวะ
โอ้ยพี่มาอยู่ในรอพี่รู้จักคนเยอะไปดู
เหรอ
เพื่อน
ช่วยไม่ต้องยิ้ม
ไอ้นนท์อ่ะ
เหรอ
ดูให้ไอ้นนท์เข้ามาดูมันจำเพื่อนมันได้ปะ จริงๆกูจริง
นี่นะเหลี่ยมเยอะไอ้ตัวนี้เนี่ย
ไอ้สัส
แน่นอนแน่นอนเลย
มึงเอาไปลงทัวร์เขาต่อยกูได้ไอ้เหี้ย
อ่ะเดี๋ยว เรากินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าครับผมนะครับ สั่งมาปะ สั่งยัง
กูสั่งแล้วก๋วยเตี๋ยวของกู มึงก็กินสองคน
คือผมมือจะกินแค่ข้าวเหนียวก็น้ำแค่นี้นะ <laughs> อิ่มก็บานเลย ฮะอิ่มก็บานเลยใช่ไหม
อืม ก็มึงเรียกไง
อ๋อเหรอเอ้าไม่ใช่มึงเลี้ยงนี่
เอ้า
เงินออกแล้วไม่ใช่นี้
ตกกลุยนี่
ฮะ เงินออกแล้วก็เลี้ยงน้อยไม่ใช่แต่เลี้ยงแต่สาวเลี้ยงแต่เด็กเออ
มึงอย่าไปพูดอย่างนั้น
เออ
เงินเดือนไม่เหลือก็เพราะเด็กกับสาวเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่น
ยอม
กูรักเขา
ครับ โอ้กับข้าวมาแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หมดอารมณ์ไปเลยไปโคราช โอ้เหียบตำบะฮุงครับผม
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อมันโกหก
วะ
ตำมะละกอครับ
ดู ว่านุ่นจะได้ เป็นไงล่ะ วัยรุ่นจะ
เหี้ย
ตกพื้นเมื่อกี้นี่ สะอาดนี่เขาเรียกคนสะอาดครับผม
อูมามิไอสัตว์
โอ้ เด็กเสียตอนหรือเปล่า
เดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยวผัวเขาเห็นแล้วก็
แต่คนนอนนั่นไหม
ต่อย
คนไหน
นะ
ไอ้ยะ
ไอ้จ๊ะ
คนที่ว่าไปไอ้นั่นนะ
กระบะน้ำเงิน
ฮะมึงชอบเอากระบะน้ำเงินออกไปใช่ไหม
เขาตามหาตัวอยู่กระบะน้ำเงินใคร
ว่างั้นแหละ แน่นอนให้
ที่ไปรับเนาะ
นั่นแหละที่
กูไม่เคยทำอะไรอย่างนี้จริง
เวลาไปคาเฟ่น่ะ
ออกจากใจ ไม่เคยเลยพวกมึง
ไม่เคยเลยไม่เคย
ใส่ได้เลยกู
ว้าไอ้ตัวนี้มันมีคาถาอะไรดีบอกดู
มีอยู่อยากได้มาเรียน
ฮะ ฮะ
ต้องคัดอะไรมือไหม
คันลายมือ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต รับประทานอาหารก่อน เดี๋ยวสิบท่านซุ่มปอบ
เอาเข้าเลยเอายัดเข้าไปในส้มตำเลยเยอะ
อ่ะ
ยัดเข้าไปเลย
โอ้ สุดยอดครับผมสุดยอดอ่ะ ไปครับผม ก็10 ล้อไม่ต้องไปไหนแล้ว <laughs> จอดอยู่นู่นแหละครับนะครับกินข้าวเสร็จแล้วนะครับ มาเที่ยว มาดู ตรงที่ผมมาลอยกระทงตอนนั้นกับเนนะครับตรงนี้กับวัยรุ่นจอยใดนะครับ อู้ทำสวยมาก อู้สวยว่ะ เป็นไงวัยรุ่น เมียนายมาหรือเปล่า
เหมือนเราอยู่ใน
ฮะเมียนายจะคลอดหรือยัง เมียจะคลอดหรือยัง
ไม่คลอดกูสวนเข้าไปซื้อแล้ว
กล้องอันนี้ถ่ายขึ้นไม่ได้หรอ
ฮะ เอาทำไมล่ะ
ที่บราซิล
ที่นี่ไปเถอะ
ต้องถ่ายกลางวัน
แล้ว
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องวัยรุ่นจอยไดด้วยครับฝากกด
โอ้
subscribe ให้ผมด้วย
กดปุ่มตะไคร้ด้วยนะครับ
อะไรนั่นล่ะ
กูบอกขี้ว่ะ
นี่เดี๋ยวของเรา
ฮะตอน
อะไร
เองแกก็บ้านเลยนี่
เขาไปมึงจะไปไหน
มันไม่มีงานเนาะ
ต้องคิดตีเออ
งานสิบล้อแบบยากมากเลยครับผมนะครับว่าจะไปลาออกแล้วก็ไปทำงานกับวัยรุ่นจอยใดนะครับ ไปขายจริงไหม
ตึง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 ฮะ
ฮะ
ขายได้เลย ก็พอได้อะ
ปักอยู่ตรงไหนวะ
ทำไม
ถอด
ปัด
ไอ้เหี้ยเขาทำมาสวยๆมึงจะถอดปลั๊ก
ใครมาเป็นคู่คือเองถอดปลั๊กหมดแหละใครมาเป็นคู่ถ่ายรูปปุ๊บเองถอดปลั๊กเลย
กะละมัง
เอาถ่ายรูปสักรูปปะ
จัดไปวัยรุ่น เดี๋ยวเนี่ยครับ ผมก็จะกลับบ้านแล้วนะครับอันนี้แวะมาดูเฉยๆกับวัยรุ่นจอยใดนะครับ นี่ตรงนี้แหละที่เรามาลอยกระทงเนาะงานลอยกระทง
เราแล้วก็สมัยผมเรียนนะผมออกมา จะไปบึ้ม ลงแขกกันตรงนี้ครับ
วะ
แถวนี้แหละ
หัว
ตัวมันเป็นข้างหลัง
หมดอารมณ์เลย
มันเป็นแค่เรื่องเล่า มันไม่ใช่วัฒนธรรม
วัยรุ่นฉากไปฉากมาอีก ได้ก็ได้โดนซอยกันอีกอ่ะยังไงก็ฝากคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ